รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 3068 ค่ะ ชามัวธรรมชาติเหมือนกัน คาดอก ใบนี้คาดอกนะคะ อย่างเดียว แต่ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย รหัส 3068 เป็นรุ่นที่ขายดีทั้งในไลฟ์และ Walk in ลูกค้า Walk in หน้าร้านก็ชอบรุ่นนี้ รุ่นนี้ใช้ดีจริงจัง หนังชามัวธรรมชาติ หน้ากว้างของเขาค่ะอยู่ที่ 6 ขออนุญาตวัดดีๆ ถอดมาวัดดีๆ ตัวนี้ฐานของเขาค่ะอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 12 นิ้ว ความหนาค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วเต็ม ลักษณะช่องใช้งานคือเขาจะปรับเป็นลอนเยอะช่องเยอะนะสำหรับตัวนี้ค่ะสะพายได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง ช่องด้านหน้าสุด เศษเหรียญยาดม ยาอม ยาหม่องของใช้ชิ้นเล็กๆ แบบนี้เป็นต้น ตามด้วยซิปที่ 2 ค่ะคุณพี่ ตัวนี้ช่องที่ 2 นี้ใส่แบบพวกแป้งพับได้ ถ้าคุณผู้หญิงใช้เองเนาะ แป้งพับลิปมันลิปกลอสค่ะ คุณพี่ใช้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางแบบย่อมๆ1ใบ ดินสอเขียนคิ้ว แป้งพับ 1 อัน กระดาษซับมัน ลิปมันลิปกลอสอย่างนี้เนาะนะคะ ตามด้วยช่องซิปที่ 3 คุณพี่ปึ๊บ ตัวนี้โทรศัพท์มือถือค่ะ ช่องซิปที่ 3 จะเป็นงานโทรศัพท์มือถือปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะ ตามด้วยช่องซิปที่ 4 นะคะ ตัวนี้ด้านใน ช่องซิปที่ 4 จะเป็นช่องที่ถ้าคุณพี่ใช้กระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ ตัวนี้ 7 นิ้วครึ่งใส่ได้นะคะ กระเป๋าสตางค์7 นิ้วครึ่งใส่ได้ ร่มพับสั้น 8 นิ้วใส่ได้นะคะ ใส่ของลักษณะประมาณนี้เนาะ ผ้าซับในของเขาจะเป็นงานผ้าพรีเมียมนะคะ ลายใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะล็อตอันรุ่นนี้ขายไปทั้งหมดหลายล็อตมากนะคะ repeat order ไปหลายรอบมาก ผ้าซับในจะเป็นลายใหม่ตัวนี้แล้วนะคะ ตามด้วยซิปลงหลังอีก 1 เส้นค่ะคุณพี่นะ เป็นงานผ้าพรียูพรีเมียม ช่องด้านหลังค่ะ ความลึกของเขาอยู่ที่ 6 นิ้วครึ่งเลยคุณพี่สบายๆเลย 1,990 บาทค่ะนะคะอ่ะ1ซิป 2ซิป 3ซิป 4ซิป 5ซิป สายสะพายปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อน ปรับทะแยงซ้ายทะแยงขวาได้ แล้วแต่ความถนัดในการใช้งาน คุณพี่ถนัดป้ายทางซ้าย ป้ายทางขวาสามารถปรับตัวห่วงเกี่ยวสายสะพายเนี่ยป้ายซ้ายหรือป้ายขวาก็ได้นะคะ 3068 ค่ะ มีทั้งหมด 3 สีค่ะ คุณพี่ราคาป้ายของเขาอยู่ที่ 3,000 บาท ราคา CF 1,990 บาท สีน้ำตาลค่ะ สีอุ้ยสีแทนค่ะคุณพี่สีแทน และสีที่ 3 ค่ะ สีดำค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล 3 สีพร้อมส่งนะคะ